กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพแล้วก็สวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนครับ วันนี้เราสองคนเป็นตัวแทนจากกลุ่มที่ สิบสาม จะมานำเสนอการจัดการความรู้เกี่ยวกับวิชาชีพครูและศาสตร์แห่งพระราชาครับ ครูปอนทราบไหมครับว่าการจัดการความรู้เกี่ยวกับวิชาชีพครูคืออะไรครับ
การเตรียมความรู้ไหมคะ
คุณไม่ทราบใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
ผมก็ไม่ทราบครับ
เออค่ะ
เดี๋ยวเรามารู้พร้อมกันไงครับ เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นสองคำนะครับ การจัดการความรู้วิชาชีพครู เราจะต้องรู้ก่อนว่าวิชาชีพครู แล้วก็ความรู้ของวิชาชีพครูคืออะไรนะครับ วิชาชีพครูนะครับก็คือข้อกำหนดหรือว่าคุณลักษณะคุณภาพที่พึงประสงค์จะต้องประกอบเกี่ยวกับวิชาชีพครูนะครับ ส่วนความรู้วิชาชีพครูนะครับ คือความรู้ที่ประกอบไปด้วยความเป็นครูนะครับ ประกอบไปด้วยข้อบังคับมาตรฐานแล้วก็วิชาเฉพาะด้านนะครับ รวมกันการจัดการความรู้เกี่ยวกับวิชาชีพครูนะครับ ก็คือการปฏิบัติและการใช้ความรู้เกี่ยวกับวิชาชีพครูให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ก็ยันเหลือง
เช่น การพัฒนาตนเอง การให้ความรู้สังคมนะครับ
นี่ภาพคือตำแตง
อย่างเช่นในภาพนะครับ ครูตำแตงเป็นคุณครูโรงเรียนบ้านเหล็กนะครับ อันนี้คือการให้ความรู้แก่สังคมนะครับ
มันเลือกมาเร็วไปส่งเฟซมาเร็ว
อ่า ส่วนอันนี้นะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าการจัดการความรู้เกี่ยวกับวิชาชีพครูมีอะไรบ้างนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ การพัฒนาตนเองอยู่สม่ำเสมอนะครับ อันนี้เป็นภาพของรุ่นพี่ภาษาไทยนะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครนะครับ
ใครบอกปีนี้น่ารักกันนะ เสียวไหม ที่บอกปีนี้น่ารักกันเสียวไหม
ข้อที่สองนะครับ การนำความรู้มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ อย่างเช่นการสอนด้วยสื่อการสอนต่างๆนะครับ ข้อสามนะครับ การปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานนะครับ อย่างเช่นในภาพนะครับ อาจารย์แต่งกายให้เหมือนกับตัวละครในวรรณคดีนะครับ เพื่อให้น้องนักเรียนอยากเรียนมากขึ้นนะครับ ต่อไปเข้าสู่หมวดของศาสตร์พระราชานะครับ ศาสตร์แห่งพระราชาก็คือ อ่า ความรู้ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ได้ให้กับประชาชนเอาไว้ ซึ่งครอบคลุมด้านเศรษฐกิจสังคม เทคโนโลยี และก็สิ่งแวดล้อมเลยนะครับ ตัวอย่างศาสตร์พระราชานะครับ ก็อย่างเช่นเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ อันนี้เราคงจะได้ยินกันมานานแล้วนะครับ เพราะว่ามันสั่งสอนมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว แล้วก็มีแนวคิดที่จะให้คนไทยใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ไม่มากเกินไป และก็ไม่น้อยเกินไปนะครับ หมดไปแล้วนะครับสำหรับความรู้ที่ผมนำมาให้ในวันนี้ เนื่องจากมันเป็นความรู้รอบด้านนะครับ เราสามารถศึกษาเพิ่มเติมกันได้เอง ผมคิดว่าน่าจะศึกษาเพิ่มเติมกันได้นะครับ เล่นคาฮูทกันนะครับ มาเข้าคาฮูทกัน
และที่หนึ่งได้เลยค่ะ
เดี๋ยวผมให้ครูพี่ปอนทำก่อนนะครับ วันนี้ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ นอนไม่พอนะครับ
ฝนตกอีกแล้ว ขาพูดฝนก็ตกอีกแล้ว
อ๋อเดี๋ยว
อะไรอะไรอะไร
ขออะไรอะไร
ฝนตก
ไม่ต้องไม่ต้องเรียวไม่ต้องเรียว
ขาพูด
ลบคำประมาณอะไรเนี้ยนะ
ตกแล้วอะไรนะ
ลบคำประมาณอะไรเนี้ย
อ๋อใส่ผิดเหรอ ว่านี่ต้องใช้ชื่อนี่ในวงการ เอ้าอยู่ได้ไง
ยัง
ไอ้ตะบอกไปเหลือได้อะ ไอ้ก้อนเมฆที่มีน้ำเกลือได้อะ ก้อนเมฆที่มีน้ำเกลือได้อะ
ฝนตกครับ
เออได้เป็นดีว่ะแล้วแล้ว
โอเควะ
ไอ้เน่
อยากปักปอน
ใครถือฟัง ใครถือเพื่อนอ่ะ ไอ้วินได้เหรอ
เราเจ๊
เออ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 
ขอเคล็ด
อีกเว็บกันอีกเว็บ
อีกเรื่องเนี้ย เออแก่กันแล้ว
ใครก่อแค่นะ ยังไง ยังไง ผมสั้นโนหนึ่งเลย
ผมตอนนี้กัน
ผมยาวกันเลย
สาวเอ็นพรีเมียมเหรอจ๊ะ สาวเอ็นพรีเมียมเหรอจ๊ะ
ต้องมีผมยาวกัน
วัด วัด
ผมยาวอยู่ในวง
ต้องมีผมยาวกันผมโบสีผมโบสีขาว
ใครถือซีนเหรอ
นี่ต้องมีผมยาว
เสียแรงแต่กลิ้นนะ
ต้อง
เอาเสียงบูล็อกถึงไหม
ต้องมีผมยาวผมโบสีขาว
ไอ้ ไอ้เจ๊ เจ๊พอ เจ๊อย่างเดียวพอ
คำเมี่ยวไอ้ไร
มีพรุส
ก็มันกับบรูซเลย
ก็ไม่ต้องพูด
นี่นะ
มันต้องกี่คนอ่ะ ไม่ใช่ท่าน โอ้เพชร พี่เศร้าอ่ะ
วันนี้ห้องเลือกประชุมนะ
แล้ววันนี้วันเย็นก็ทำกิจกรรมมาที่ไม่เอา
พวกเรา
เปิดรูปเลยว่าเรื่อย ทำกิจกรรมตีตีที่
เพื่อกินข้าวสองชั่วโมง
ได้ไหมกูเลยว่าเหนื่อยไปนอนตีสองเรียนสิวะ
เราไปอัพวิว ตังลงอะไร
กินข้าวสองชั่วโมง ไอ้กินข้าวสิบนาทีนะนินทาต้องชั่วโมง
นอนน้อยแต่นอนนะ
น่าจะครบแล้วแหละค่ะใช่ไหม เบรกเปิดไว้เหมือนไม่เข้าเข้า เออเสร็จแล้วค่ะครบแล้วค่ะ
ใครที่ยังเข้าไม่ได้บ้างครับ ตอนนี้นะครับ
ก็แล้วครับ
เอ่อคนที่ได้ที่หนึ่งจะเป็นคนที่ได้ที่หนึ่งนะครับ
สวยครับสวย
อย่าโม้อย่าโม้นะว่ามันเข้าเอง
ได้เล่นครับได้เล่น
พูดพูดดีครับพูดดีอย่าพูดดีกว่าครับ
มันเข้าเองเหนื่อยเลย
มันสกัดทีนึงเอาไว้
เออว่าใครได้รางวัลตัวเดียว
เอาละ
ไม่มีการล็อกมงนะครับ
เออเออเออ
มีการลง
พลาดพิงนะครับ
เอาเลยครับเริ่มเลยครับ
อย่าพลาดพิงครับ
พร้อมแล้วครับ
สาวเป็นพรีเมียม
พร้อมแล้วก็เริ่มเลยครับ
Start การจัดการความรู้และศาสตร์พระราชา ก็ได้ไปถึงกันเลยก็มีรอบ
ขอสีเขียว
ไม่เหมือนประยุทธ์ประยุทธ์ไอ้ไม่ประยุทธ์ที่บ้า
เกี่ยวกับประยุทธ์เรา
ประยุทธ์อ่าพี่ประยุทธ์
ปลายุ
ประยุทธ์ได้ยินหรอประยุทธ์
นะ
เกี่ยวกับประยุทธ์
ก่อนตอนนี้ก่อนนี้ก่อนนี้
อืม
เฮ้ยหนุ่มโอ้ย
ใครวะ
รอเปรต
ก็เลยไม่ใช่ประยุกต์
อืมพี่เนี่ย
ไอ้กดพี่
ใช่ก็สิพ่อรู้สิเขี้ยวช่วยเลย
เฮ้ยทุกที่บ้าน
เอา
อย่าอย่าแยกได้เลยนะพี่
เยอะไม่
การต่อไปก็ได้
เลย
มันมัน
มึงแค่แหละมึงถูกมัดได้ทำใจเลย
มันช่วยก็ดูถูกคอตามันนอกแฮนด์เมดดู
ซึ่งแต่ต้นก็ทำเป็นมีการได้
เออ
เออ
ภาพวาดวาดภาพอะไรคือมาไม่ได้
เออมันเลยรออีก
ก่อยพี่หน่อยก่อยพี่หน่อยก่อยพี่หน่อยก่อยพี่
มึงงั้นลอกเผือน ไม่ก็ชอบลอกมึงงั้นลอกเผือน มาพี่แกลบ
เละนะเละนะ
เดี๋ยวหนองแยกกับตาม
ก็ดีกว่าการจัดการความรู้วิชาชีพครูคืออะไรวะ อะไรวะตอบอะไรวะ ทำไมรู้สึกว่าจะถูกถูกคอวะ รู้สึกว่าถูกถูกข้อ
มึงตอบถูกข้ออะไรสี่ชมพู
เออผิดแล้ว
แป้ง
เย่หลอก
ผีแคลบกันขึ้นไปแล้วครับผีแคลบผีแคลบขึ้นไปแล้วครับ
นั่นคือบิ๊กเล่วะ
ผมสั้นโดนเอง
เอ้ยกูรู้เหมือนกันคำตอบ
ไอ้นี่มึนครับ
เออนี่ไง
ไอ้นี่มึงมือดีหลังสี่ล้อเลย
สามารถเก็บความรู้ไว้ใช้ในอนาคตได้
อ๋อไอ้ไอ้นี่มันถ่ายทอดอะไรนั่นแต่
คน เผ็ดเดือดร้อนนะทุกเพลงเลย
เนี่ยก้อนเมฆมีน้ำ
เรนั่นขึ้นมาซอยเรา
ฮะ
ไอ้อาคนไอ้อาคนมา
ไอ้ก้อนเมฆมีน้ำมาจากไหนอะ
ศาสตร์ราชา
อ๋อสีแดงสีแดง
เอ้าตอบถูกทุกข้อไปแล้ว
ก่อน
ตามพอ ถูกก็เลย
อืม
เอา เดี๋ยวความรู้ดีในโลกที่
เราไม่ต้องพูด เราไม่ต้องพูด
คิด
ไม่คะ สามคนนั้นมาจากไหนคะ
สองคน
ไม่อะไรที่เลือกคนกัน
สีแดงมันผิดนะครับ เพราะว่า ศาสตร์พระราชาไม่ใช่ความรู้ของในหลวงทั้งหมดนะครับ ในหลวงนำมาสานต่อจากอ่า
มาร์คซักเกอร์เบิร์กครับ
หลายๆที่มา
เอาเน็กเน็ก
สีเหลืองใครตอบ
สีเหลืองถูกแล้วครับ แต่ว่ามันไม่ถูกทุกข้อไงครับ
อืม
คือศาสตร์มันแปลว่าความรู้ครับ
เอา แหนงขาเสร็จสัก
ศาสตร์พระราชาคือความรู้ที่ในหลวงพระราชทานให้
เอาบอลเริ่มเริ่มบอล
เอาเลย
เศรษฐกิจพอเพียง ทำไมคนมีข้าวกิน สอนให้คนอิจฉาคนอื่น
อันนี้มันสามห่วงทองนะครับอย่าลืมมันอยู่ทั้งสามห่วงทอง
อยากกินอยากกินข้าวผัดไข่เค็มอ่ะ
มันถูกไหม
อยากกินข้าวผัดไข่เค็มอ่ะ
ถูกต้องบอกแล้วมันสามห่วงทอง
เนี่ยบอกว่าเขาลอกแล้วมันก็จะเว่งกันไปด้วย
เอา
ผีเกล็บ
ผีแคบ
พริกเลยพอน้องเจ๊
ผีแคบของน้องแจ๊
ใครคือบิ๊กเล่บ่ะ
โอ้ยกะว่าเมตู้ เมตู้
ในน้องแจ๊ไปได้ไงนี่ใครได้น้องแจ๊นี่
รอแล้วน้องเจ๊
น้องเจ๊หลับอยู่
น้องเจ๊หลับไปแล้ว
อ่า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 ไม่ใช่ถูกถูกคอ ไม่ใช่ถูกถูกคอ
ไม่ต้องก็คือเราไม่มีหนี้สินเราชีวิตก็มีความสุขเรามีชีวิตลงพอ
ไม่ใช่ถูกถู โก
มึงตอบไปเลย
มึงเที่ยงเลย
กูยังไม่ไป
คนตอบสีเขียว
เออยูนี่เออเออ
อ่าเออว่ะถูกของมัน
ว้าว
มันถูกข้อหลายข้อจังวะ
มันขี้เกียจกินเลยเลย
ทำข้อสอบเก่งจังเลยนะครับ
อืม
ใครว่า
อะไรเกรมมันนะ
ผมสั้นหยิกน้องปีแกเป็นนะพี่ผมสั้นนะ
สู้ๆนะ
อืมอันนี้ตอบสีเขียวเหมือนเดิม อ่ะข้อตู้กูตอบไม่ได้ ขี้โกงเบอร์ขี้โกงมึงไงนี่กูจิ้มกูจิ้มข้อตู้กูจิ้มไม่ได้
ทำไมวะ
อืม
ใช่
เห็นไหมกูจิ้มข้อตู้ไม่ได้มึงไงนี่
เออตัวก็เลยละ
ขี้โกงนี่มันล็อกมันล็อกมง จิ้มข้อตู้ไม่ได้
ลองคืออะไรเนี่ย
อืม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 
ตอนนี้คะแนนผมสองนะครับ
ใครวะ นี่หน้าตาหน้า วิด
ชื่อน่ารักมาก
หยุด
มาตั้งพักเลยไหม
แต่กูกดไม่ได้
เรื่องเดียวว่าเจ้าห้องนี้เชิญเข้าในฮ่องกงค่ะ
แล้วมันล็อกมงนี่มันกดไม่ได้ไม่ไม่ไม่บอกเลยว่าล็อกมง
คะแนนที่หนึ่งนะครับ
เล่นครับเชิญ
ใครไว้ไปนอน
อุ้ย
พี่เกรบ
พี่เกรด
ไม่ได้อะไรครับ
ไอ้สัส
ได้ได้ความรู้ครับผม
โอเคครับ
เดี๋ยว
จัดประหลัดบอก
โอ้
เฮ้ยพี่แกลบสุดว่ะพี่แกลบสุดว่ะจับมือก่อน
ครับผม
ครับสำหรับสำหรับวันนี้ก็กลุ่มกับผมได้นำเสนอจบเพียงเท่านี้ครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เอ